You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับจิปาถะในหัวข้อ
ถ่ายไปเรื่อย
อ่า เราอยู่กับใครครับ
แก้มเองวันนี้เราจะมาในธีมของญี่ปุ่นกันนะคะกล้องฟิล์มที่เราใช้คือ
อืม กล้องฟิล์ม Minolta หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ฟิล์ม ProImage หนึ่งร้อย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารูปถ่ายที่ถ่ายบนสกายวอล์กเนี่ยจะออกมาได้ญี่ปุ่นขนาดไหนนะคะ เอาจริงๆอ่ะที่นี่มาไม่ยากนะ เพราะว่าแค่ปักหมุดมาหาหอพักที่ชื่อว่าวิลล่าสลินยา พอจอดตรงหน้าหอพักเสร็จแล้วปุ๊บว่ามันก็จะมีเหมือนแบบสะพานโค้งๆใช่ป้าเดินลอดใต้สะพานมาเลี้ยวขวามือมันจะมีบันไดขึ้นตึกตึกตึก
อย่าเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
<laughs> ใช่ ป้าเขาบอกให้ฉันเลี้ยวขวาฉันแอบเลี้ยวซ้ายมาก็นั่นแหละเลี้ยวขวามาแล้วก็จะมีแบบบันไดขึ้นมาแล้วก็จะเจอทางสกายวอล์กที่เป็นสีเขียวแบบนี้เลย
The world, it tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows, ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together do.
จะมีเราจะเดินไปตรงจุดที่มันเป็นบันไดที่เราเห็นทางบันไดขึ้นเขียวๆอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่างงไหมทุกคนเริ่มงงแล้วใช่ไหม
True. We've always been proven true. Still the world, it tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look To your eyes, love overflow, I'm never letting go.
ก็จบไปแล้วสำหรับการพาไปถ่ายรูปบริเวณสกายวอล์กนะคะ ก็หวังว่าจะได้ไอเดียเก๋ๆในการมาถ่ายรูปตรงบริเวณ walkway สีเขียวในกรุงเทพแห่งนี้เนาะ
ฝนตกเลย
ก็ฝากติดตาม <laughs> ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม follow เพจจิปาถะของเราด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวหรือถ่ายรูปเล่นที่ไหนก็รอติดตามกันนะจ๊ะ บาย
All my life I give to you. Love breakthrough, I'm